คลิปนี้ก็ไม่พ้นจาก
หนูไม่อยากให้ลูก
พี่ไข่ของเรานะครับ
ไม่อยากให้ลูกเจอ
คือคลิปนี้จะมาขอบคุณ
หนูรู้ว่าการที่เรา
หลวงพี่ไข่นะครับ พี่ไข่ครับ
แบบนี้ทำให้เรา
ถ้าจะเรียกว่าไอ้ไข่มันก็เกินไปครับ นี่ก็คือเป็นสิ่งที่ ทำให้ผม ลืมตาอ้าปากได้นะครับ ก็คือว่างวด ครั้งที่แล้วผมเคยโพสต์ไปก่อนหน้าที่หวยจะออกนะครับ ก็คือ ที่จุดธูปไว้นะครับ ก็จะเป็น 440 นะครับ ครั้งนี้ผมก็จะมา ถ่ายทำคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่า
ไข่ถูกไหม
ผมไม่ได้โม้นะครับ ก็คือว่า
ปล่อยมะนาวไป
ใช้พิจารณญาณในการรับ
สารมาก
ชมนะครับ นี่ก็คือหลักฐานเห็นครับ
ไม่อยาก ผิดเลยไม่ใช่คุณ
คลิปนี้ก็จะมาโพสต์ถึงเรื่องขอบคุณนะครับ
สัญญาณอะไรก็ได้ที่บอกนะว่าคุณไม่ใช่
ขอบคุณที่ทำให้ผมลืมตาปากได้ครับ เพราะเลข 440 นี่เองครับที่ทำให้ผมลืมตาอ้าปากได้ พรุ่งนี้ก็คงจะหาไปตะเวนหาซื้อของมาถวายนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นก็ได้ไก่นะครับ แฟนซื้อมาให้ครับ ก็จะเป็นรถนะครับ
หนูเป็นคนหนึ่งที่แบบจริงจังกับความรักมากๆอยากที่จะทำให้ดีที่สุดไม่อยากที่จะให้มายาก
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ไปเหมือนที่เห็นพ่อแม่ของหนูเขาต้องเลิก
โปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมนะครับ คลิปก่อนหน้านั้นก่อนที่หวยจะออกผมก็โพสต์ไปอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับว่า
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตความขยัน
440 นะครับ พอคลิปนี้ก็จะมาขอบคุณนะครับที่ว่า
ไปเรียนคุณย่าจะให้ตื่นตั้งแต่ตีห้า ไปกินก่อนไปโรงเรียน
พี่ไข่นะครับให้โชคครับ
เริ่มเป็นตั้งแต่อนุบาล
440 ครับ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ
พอจบม.6 หนูก็ทำงาน
ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีครับ ก็คือว่าขอบคุณจากใจจริงๆเลยครับ
เสิร์ฟอาหารเก็บโต๊ะแล้วก็เป็นแคชเชียร์ในห้างนะคะมีน้อยใจบ้างน้อยใจชีวิตตัวเองที่แบบว่า
ถ้าใครชอบก็กดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เขาก็จะร้องไห้เขาแบบว่าเหนื่อยไหมกลับ
คลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็คือว่า
ฝันหรอก
ขอบคุณจริงๆครับ
ให้ย่าสบายอยาก
ที่ทำให้ลืมตาอ้าปากได้
ให้ย่ามาอยู่ด้วยอยากมีบ้าน
ขอบคุณจริงๆ
แล้วก็ให้ย่ามา ค่ะนอกจากคุณย่าจะเป็นห่วงในเรื่องของการใช้ชีวิตแล้ว